เย็นไหม มาดา มาดา เย็นบ่
บอ พ่ออันนี้อย่างเงี้ย
อิหยัง อุ๊ย ย่าน
บอ มาดาอาบน้ำบอ มาดาอาบน้ำยังดี
มันกัดเด้อ
มาดาอาบน้ำบอยังดี
กิ้งกือ หึ เอา อิหยังวะ อะไร เย็นบ่ เย็นสบายไหม
เย็น เย็นเย็นดีอ่ะบูตัว
ไม่กลัว
มาตัวมาจริงจีเอง
ไม่กลัวหรอก
มันเดี๋ยวมาโดดนี่ไง
มันบ่กัด
มันที่จะเต็มแล้วไอ้บ้าดากินน้ำ
เต็มหรือยัง
ที่อยากดิเอาหน้าไม่อย่างให้บ้า
บ่กินบ่กิน บ่กินขี้เดียด
เอา